เราก็ทำยำให้ลูกค้านะคะยำของแม่ชูก็ ไม้ละสิบบาทเหมือนกันค่ะแล้วก็เพิ่มมาม่าเพิ่มเส้นก็สิบบาทแบบนี้นะคะ ส่วนกระหล่ำก็ฟรีนะคะ ก็ให้น้องๆเขายำใส่พริกใส่ น้ำยำนะคะเบียดน้ำยำนะคะแล้วก็เราก็ปรุงรสด้วย หอมแขกเออแล้วใส่เครื่องนะคะคือหอมแขก ผักขึ้นช่ายบีบมะนาวนะคะใส่นะคะแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะอันนี้หม้อนี้สี่สิบบาทค่ะ สำหรับแม่ชูเองก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับลูกค้าค่ะไม่ได้แบบให้น้อยเกินไปอย่างนี้นะคะยำออกมาก็ถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ รสชาติน้ำยำเบ็ดน้ำยำแม่ชูก็เคี่ยวน้ำตาลนะคะ ค่ะ นี่ค่ะสี่สิบบาทเสร็จแล้วนะคะ